ไม่ใช่ไลฟ์ถ่ายกล้อง
เออลงเธอบท อะไร
แต่ลงบทนี่อะไร
ถ่ายลงยูทูบ
ใกล้แล้ว
เออ
โอ้เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยว
ไหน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 ลองเอาอันเนี้ยชิมดิชิมคำโตๆหน่อยอ่ะลองชิมดูแล้วก็จะได้ถ่ายจะได้ไลฟ์เดี๋ยว เฮ้ย ไม่ต้องเลย <laughs> เฮ้ยไอ้สองคนพี่น้องพอดีเลยคนละอะไรชิมเลยบอกว่าเราจะได้บอกแบบก็มันก็อยากกินจริงๆสิเดี๋ยวก็ปากสีกจริงๆโอ้ ถ้ากินจริงปากสีกไปละมั้ง
เดี๋ยวเขาถือกล้องไงแล้ว
โบได้เหรอ
อร่อยมากนะ
อร่อยมาก มากขนาดไหนไหน
ทำเองอ่ะ
ชอบชิมหน่อยดิ
ลุงกลางชิมหน่อย
ชิมหน่อยชิมหน่อย เขาบอกว่าอร่อยมาก
อร่อยปะ อร่อยไหม
อร่อยอร่อยได้ได้ได้
พอแล้วเสร็จแล้ว ผักมันน้อยไปไหม โอ้ยพอแล้วให้กินหมู
ผักกิโลกี่บาทน่ะเดี๋ยวเราจะใบนี่แล้ว
แพง
ไม่ต้องเอาใบ นี่แล้ว
ผักชีโล400นะ
กิโล400ใส่เพราะเป็นกินกาวเถอะ อันนี้กะเพราเด้อพี่น้องเด้อโต้ น้ำลายออกแล้วน้ำลายออก ยศไตแล้วครับ โอ้มีแต่ของแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อมินี่เด้อ ของแซ่บๆดังนั่น
อร่อยเหมือนกัน
เออดีเด้อสีมือคนเฮ็ดเด้อดีเด้อสีมือคนเฮ็ด
บอกแล้วป้านี่เขากระโดดเป็นพวงอยู่พุ่นน่ะ
บอกเดี๋ยวเขาตีลาบ อันนี้ป่า เต้านี่เขาไปเอากระทาวัดมาทอดเพื่อดีเขาไปส่งแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยกระทาวัด
ยังไม่ส่งยังแขวนเลย
แล้วนี่เขาจักเดียวอย่างไร ลาดแบบนี้หรือว่าเอาลาบโป๊ไป
ลาดสามรส
โอ้ยสามรสสามรสเมื่อคืนนี้น้ำอร่อยนะแต่เขาให้น้ำน้อยว่ะ
ตายแล้วจะสู้เขาได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแต่วันนี้มันต้องชิมกันสองฝีมือแล้วอ่ะ
ตายแล้ว อันนี้ไม่ได้ทำ
นะใส่จานที่สาดให้หมากินลองดูก่อนดิว่ามันจะกินเปล่าถ้าหมาไม่กินคนก็ไม่แดก ฮะ โย ลงเธอบทนี้ แต่ลงบทนี่อะไร ใกล้แล้ว โอ้ยเดี๋ยวท้ายเยอะเยอะ ตอนนี้กำลังใส่บาตรพ่อแม่พี่น้องเลยใส่บาตร กำลังยกมือเข่าท่วมหัว ใส่บาตร ทั่วหน้าทั่วตาพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ คนหลายอยู่ ตอนนี้ใส่บาตรกันแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย ญาติโยม มา อนุโมทนาบุญจากการอุปสมบท หรือบวชนาค บวชพระ เจ้านี่ นี่
เอาวางไว้นี่ก่อน
อะไร อะไร
โอ้มีคนที่มาใส่บาตรพี่น้องเอ้ยไหว บ่ได้จ้างมาด้วยใจ ความสมัคร เฮ้ยพาวัดใดเนี่ย เดี๋ยว ฮะ โอ้พาหลายวัดเว้ย เฮ้ยเขาเลี้ยงข้าวเลยเขาบอกว่านี่ เขาเลี้ยงข้าวเลยบ่นี่ เขาเลี้ยงข้าวเลยไหมจะได้กินข้าวเลย ถ้าเลี้ยงข้าวเลยจะได้ไปนั่งโต๊ะจะได้กินข้าวเลย
อย่าไปนั่งไหนเตรียมโต๊ะเลยนะ
เดี๋ยวหา ซอง ยังไม่ได้เอาซองมา
เอาใส่แบงค์พันก็ได้
โยเดี๋ยวว่าแต่แบงค์พันและแบงค์ละหมื่นเขาไม่พิมพ์ออกมาสิ นี่ โอ้ยนี่สองยายเขาก็มานะสองยายเนี่ย สองยาย โอ้โหสองยายเว้ย อันนี้ตัวตรึงอันนี้ตรึงสนา อันนี้สองยายอันนี้ยายตรึงสนาเนี่ย สาธุ เออตรึงสนา
แม่ครัวขอทัพพี
ญาติพี่น้องญาติโยมที่มาเดี๋ยวไปนั่งทางพุ่นก่อน ไปเบิ้งทางพุ่นก่อน โอ้ ไปเบิ้งเขาทางพี่เด้อ แม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังกัน โอ้ ตรงนี้เหล้าเบียร์คือบ่ออกอ่ะ สู่วงพุ่นบ่ได้เว้ยวงพุ่นเหล้าเบียร์มาละวงนี้บ่เหล้ามีบ่มีเบียร์ วงนี้เฉยที่สุดเลย สู่วงนี้บ่ได้วงนี้ เออ
สวัสดีครับพี่น้อง
วัดดีพี่น้องพี่ป้าน้าอา อ้าว นี่แหน่กับมาตีเนี่ย
โอ้ยนี่แหน่จะตามหลาย
ตรงนี้แล้วนี่
ตรงนี้ทายไปแล้วกินนี่ ทายไปแล้วมูเศร้าเนี่ยตรงนี้ที่ยังไม่ได้ทายเนี่ย
เพิ่ง จริงพอดีอันนี้เพิ่งมา
อยู่สิ่งบ่ดีที่เอามากินเฮ็ดหยังสิ่งบ่ดีก็ <laughs> แหมสิ่งดีๆทั้งนั้นเลยที่เอามาเขาตัดเตรียมมาให้นี่
ครับผมแม่นแล้ว
ครับนั่นที่บ่ครับ <laughs> สิ่งบ่ดีจังเดเห็นนี่ <laughs> กำคอกันบ่อยากเอ้ยล่มก็ยังประคองกันเลยเด้นี่คนล่มยังบ่ประคองเลยเด้อันนี้ล่มประคองบ่ แม่นบ่เจ้าว่าประคองบ่ประคองเนี่ย
ถ้าผู้ชายล่มบ่เคยเอาถ้าผู้หญิงล่มยังเอาขึ้นได้
ฮะดี แม่น สิ่งบ่ดีปิดกล้องกันดีกว่าเว้ย ไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคนแหละ ได้ฮดทุกคน
แบงค์
แล้วเห็นไอ้ อันนั้นเห็นรูปออกจากขาผ้าได้ล่ะ
เดี๋ยวเขาลูก
พอแล้วคัดลายอยู่เลขออกเด้ เลขอย่างที่เห็นเลขอย่างนี้ล่ะ เป็นเลขอย่างเดียว
ไหนอันไหนเรียกอยู่ไหนอ่ะ
คัดอยู่หันเดียว
อ๋อเขาอยู่หัน
เออ
เดี๋ยวคนบอกเองเอาคนเดียวคน
ชนเนี่ยเอาคนเดียวคือว่าเฮ้ย
คนอื่นก็มาให้ ผมคนบอกแล้ว
ที่เปิดน้ำครับ